อันดับที่ 10 การทุจริต การทุจริตในหน้าที่คือการใช้อำนาจที่มีแสวงหาผลประโยชน์ในทางมิชอบ ซึ่งหลักๆแล้วจะมีจุดประสงค์อยู่2อย่าง นั่นคือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ และให้ได้มาซึ่งเงินทอง โดยข้าราชการที่ทำแบบนี้ พวกเขาสามารถพลิกแพลงหาช่องทางได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง โดยการใส่ตัวเลขเกินความเป็นจริง แล้วกินส่วนต่าง การตกแต่งเอกสารเพื่อเบิกเงินหลายๆรอบ การรับเงินใต้โต๊ะเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น หรือแม้แต่การเล่นแร่แปรธาตุทำให้ทรัพย์สินของราชการกลายมาเป็นของตัวเอง และนอกจากนี้ก็ยังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างที่มีความซับซ้อนและคนทั่วไปอาจคาดไม่ถึง แต่ที่แน่ๆ สิ่งเหล่านี้มันสร้างความเสียหายต่อระบบราชการ ประชาชนและประเทศชาติ อันดับที่ 9 ทำตามเพื่อความอยู่รอด มีข้าราชการจำนวนไม่น้อยที่พวกเขาเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม หรือก็คือถ้าหากว่าในหน่วยงานนั้นมีการทุจริตจนเป็นเรื่องธรรมดา มันก็อาจจะทำให้ข้าราชการที่ดีทำพฤติกรรมแบบนั้นตามไปด้วย เพราะถ้าไม่ทำก็จะอยู่ไม่ได้ ลองนึกภาพดูว่าถ้ามีคนร่วมมือกันทุจริตสัก 20 คน แต่มีเพียง 2-3 คนที่ไม่เอาด้วย คิดดูว่าพวกเขาจะถูกระแวงมากขนาดไหน จะถูกกดดันมากขนาดไหน พวกเขาอาจถูกกลั่นแกล้งจนอยู่ไม่ได้ จนสุดท้ายอาจทำให้ 2-3 คนนี้เลือกทางผิด โดยการเข้าร่วมกระบวนการทุจริตนี้ไปด้วย แม้ว่าในตอนแรกอาจจะทำไปเพื่อความอยู่รอด แต่เมื่อทำแล้วได้ส่วนแบ่ง หรือได้ผลประโยชน์บางอย่างกลับมา มันก็อาจทำให้พวกเขาติดใจ จากนั้นก็หล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็นแบบนั้นไปเลย จนคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะใครๆเขาก็ทำกัน
เจ้าควรจะเป็นผู้ทำลายล้างซิดไม่ใช่เข้าร่วม นำสมดุลมาสู่พลัง ไม่ใช่ทิ้งไว้ในความมืด
อันดับที่ 8 ผักชีโรยหน้า อย่างที่หลายคนเคยได้ยินมาว่าหลายๆโครงการของภาครัฐทำออกมาแล้วไม่ได้คุณภาพอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งสาเหตุนั้นก็อาจจะเป็นเพราะมีข้าราชการบางส่วนเชื่อว่า ต่อให้ทำงานออกมาดีมากแค่ไหน สุดท้ายก็ได้เท่าเดิม ต่อให้ทำงานออกมาได้ไม่ดีทำแค่ให้มันเสร็จๆไป สุดท้ายแล้วก็ได้เท่าเดิมเช่นเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาจึงขาดแรงจูงใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพออกมา ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสาร งานระบบ การประสานงาน ไปจนถึงโครงการก่อสร้างต่างๆ และยังมีอีกหนึ่งกรณีที่ทำให้เกิดผักชีโรยหน้าได้เช่นกัน นั่นคือการทุจริตในโครงการต่างๆ ซึ่งเป็นผลมาจากการลดสเปควัตถุดิบ ลดสเปคอุปกรณ์ มีการหัวกันกับผู้รับเหมา แล้วพากันกินส่วนต่าง จึงทำให้ผลงานออกมาไม่มีคุณภาพ หรือในบางกรณีอาจจะเป็นการจงใจทำให้มีคุณภาพต่ำ เพื่อที่จะได้เบิกงบประมาณออกมาซ่อมแซมอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็จะทำให้มีเงินส่วนต่างเกิดขึ้นบ่อยๆ เช่นเดียวกัน อันดับที่ 7 ไปดูงานและงานสัมมนา จริงๆแล้วการไปดูงานและการไปงานสัมมนามันก็จะมีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละคนว่าพวกเขาต้องไปดูงานอะไรไปที่ไหนและต้องไปงานสัมมนาอะไรบ้างซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็มีทั้งแบบที่จัดขึ้นอย่างถูกต้องเหมาะสมและมีแบบที่ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักอย่างเช่นในตอนที่ใกล้ปิดปีงบประมาณแล้วเงินของหน่วยงานเหลือพวกเขาจึงจัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อใช้เงินงบประมาณของปีนี้ให้หมดไปมิเช่นนั้นในปีหน้าอาจจะถูกลดงบประมาณก็เป็นได้ซึ่งการไปดูงานและงานสัมมนาต่างๆบ่อยครั้งที่มันไม่ใช่เหตุจำเป็นหรือบางครั้งก็อาจมีการพาครอบครัวไปด้วยบางครั้งไปแล้วไม่เข้าร่วมจนทำให้คนภายนอกมองว่ามันเหมือนกับการจัดทริปไปเที่ยวซะมากกว่า อันดับที่ 6 ระบบอุปถัมภ์ นี่คือสิ่งที่ถูกพูดถึงกันมาอย่างยาวนานกับระบบอุปถัมภ์ในแวดวงราชการไทยซึ่งก็จะมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบไล่ตั้งแต่การเล่นเส้นเล่นสายฝากคนรู้จักเข้าไปทำงานผู้ใหญ่คอยดันเด็กที่อยู่ในเส้นสายของตนให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานเติบโตในขณะที่ข้าราชการชั้นผู้น้อยจะเติบโตได้นั้นยากลำบากมากจนกลายเป็นว่าไม่ได้วัดกันที่ผลงานแต่วัดกันว่าเป็นเด็กในสายของใครแล้วไหนจะยังมีเรื่องของสินบนเงินใต้โต๊ะและการส่งสวยซึ่งการอุปถัมภ์กันแบบนี้มันก็สร้างผลเสียหลายอย่างต่อระบบราชการไทยยกตัวอย่างเช่นข้าราชการชั้นผู้น้อยขาดแรงจูงใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆอีกทั้งมันยังเปลี่ยนให้ข้าราชการบางคนกลายเป็นคนประจบสอพลอเอาใจผู้ใหญ่เพื่อให้ได้โอกาสที่ดีขึ้น อันดับที่ 5 เครือข่ายอิทธิพล สิ่งที่อยู่คู่กับระบบอุปถัมภ์ก็คือเครือข่ายของผู้มีอิทธิพลหรือผู้ที่มีอำนาจเพราะการที่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชูผลักดันให้มีหน้าที่การงานใหญ่โตมันดูเหมือนว่าจะกลายเป็นบุญคุณที่ต้องตอบแทนและยึดข้าราชการชั้นผู้น้อยเอาไว้เป็นเหมือนดังหมากในกระดานยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทำผิดผู้น้อยก็อาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นทำเป็นไม่รู้เรื่องใดๆหรือไม่ก็อาจจะคอยแก้ต่างให้กับผู้ใหญ่คนนั้นโดยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หนึ่งคนอาจมีข้าราชการชั้นผู้น้อยอยู่ในเครือข่ายของตัวเองเป็นสิบสิบคนจากนั้นเมื่อร่วมมือกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่รายอื่นก็จะทำให้เกิดเครือข่ายที่ใหญ่มากขึ้นซึ่งอาจจะเป็นทั้งตำบลทั้งอำเภอก็เป็นได้และแน่นอนว่าคำว่าเครือข่ายที่ว่านี้มันก็หมายถึงความเป็นพวกเดียวกันดังนั้นมันจึงมีโอกาสสูงมากที่แต่ละคนจะมีส่วนร่วมในการประพฤติมิชอบและร่วมกันปกปิดความผิด อันดับที่ 4 เอาใจผู้ใหญ่ ในระบบราชการไทยนั้นมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอย่างเข้มข้นเพื่อให้ได้มาซึ่งความก้าวหน้าอำนาจเงินทองและโอกาสต่างๆหรือบางคนอาจจะทำไปเพื่อความอยู่รอดแต่ถ้าหากว่าเป็นสายดาร์กจริงๆก็อาจจะมีการประจบสอพอผู้ใหญ่มีการขโมยผลงานมีการนินทาและใส่ร้ายผู้อื่นหรือในบางกรณีการประจบเอาใจผู้ใหญ่ทำไปเพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยเพราะในยามที่ลำบากผู้ใหญ่จะได้คอยปกป้องเรา และกล่าวกันว่าถ้าหากข้าราชการชั้นผู้น้อยคนใดได้เป็นคนโปรดของผู้ใหญ่ได้เป็นส่วนหนึ่งของระบบอุปถัมภ์และได้อยู่ในเครือข่ายที่แข็งแรงก็จะทำให้คนนั้นเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแต่ถึงอย่างไรก็ตามในกรณีที่มีความผิดพลาดร้ายแรงมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่ผู้น้อยต้องรับความผิดแทนผู้ใหญ่ อันดับที่ 3 อย่าข้ามหน้าข้ามตา โดยความที่สังคมราชการไทยมี character แบบอนุรักษ์นิยมมีการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างผู้มีอำนาจและผู้ที่ไม่มีจนกลายเป็นการแบ่งแยกชนชั้นในหน่วยงานและด้วยความที่เป็นแบบนี้ดังนั้นจะมาสร้างผลงานข้ามหน้าข้ามตากันไม่ได้เพราะมันจะกลายเป็นการทำตัวเด่นจนทำให้คนอื่นไม่ชอบใจการข้ามหน้าข้ามตาคนระดับเดียวกันมันก็ทำให้ถูกหมั่นไส้มากพอแล้วแต่ถ้าหากเป็นการข้ามหน้าข้ามตาผู้ใหญ่มันก็จะร้ายแรงมากยิ่งกว่าเพราะจะถูกมองว่าทำงานไม่เห็นหัวผู้ใหญ่ทำงานไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่และอะไรอีกมากมายหลายอย่างซึ่งถ้าหากฝืนทำแบบนั้นต่อไปก็อาจจะถูกผู้ใหญ่กลั่นแกล้งโดยการเสกบัตรสนเท่ห์ทิพย์ขึ้นมาซึ่งอาจจะถูกสั่งย้ายไปหน่วยงานอื่นถูกย้ายไปในท้องที่อื่นดังนั้นจึงมีบางกรณีที่ข้าราชการชั้นผู้น้อยต้องยอมยกผลงานดีๆของตัวเองให้เป็นความดีความชอบของผู้ใหญ่ไปซึ่งทั้งหมดนี้สามารถกล่าวโดยสรุปได้ว่าถ้าแบ็คไม่ดีพอก็อย่าทำตัวเด่นจะเป็นภัย อันดับที่ 2 อำนาจนิยม ตำแหน่งที่ใหญ่โตย่อมมาพร้อมกับอำนาจที่ใหญ่ยิ่งซึ่งด้านมืดจากทุกข้อที่กล่าวมาจะไม่สามารถทำได้เลยหากไม่มีอำนาจและถ้าหากเป็นข้าราชการสายดาร์กจริงๆก็มักจะใช้อำนาจเพื่อแสวงหาประโยชน์เข้าตัวเองและเอื้อประโยชน์ให้แก่พวกพ้องซึ่งมันจะนำไปสู่การทุจริตต่างๆอำนาจที่มีอยู่ในมือมันทำให้พวกเขาชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ทำอะไรก็ดูเหมือนจะสะดวกไปซะหมดอีกทั้งมันยังดูมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นที่เชิดหน้าชูตาในสังคมและยังมีความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นอย่างมากนั่นจึงไม่แปลกอะไรที่ข้าราชการไทยสายดาร์กจะพากันหวงแหนอำนาจเป็นอย่างมากและสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดอำนาจของตัวเองให้มีมากขึ้นไปกว่าเดิมก็อาจทำได้ด้วยการใช้เงินมหาศาลซื้อตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าและด้วยความที่จ่ายเงินไปมากเมื่อเข้ารับตำแหน่งแล้วก็จะทุจริตเพื่อถอนทุนคืนและแสวงหาผลประโยชน์อื่นๆเพิ่มเติม อันดับที่ 1 เหนือประชาชน เราน่าจะเคยได้ยินมาว่าข้าราชการมีหน้าที่รับใช้ประชาชนดังนั้นมันจึงรู้สึกเจ็บปวดใจมากที่สุดเมื่อประชาชนรู้สึกว่ามีข้าราชการบางรายที่ทำตัวเหนือประชาชนหรือบางรายอาจจะทำให้รู้สึกว่าประชาชนนั้นคือผู้ต่ำต้อยและพวกเขาคือนายที่อยู่เหนือกว่าซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนมีรากฐานมาจากความคิดที่ว่าประชาชนมีแต่มาขอความช่วยเหลือมีแต่มาขอรับบริการจนมองว่าประชาชนคือภาระของตัวเองแล้วทำเหมือนกับว่าการให้บริการนี้มันคือบุญคุณทั้งๆที่เป็นหน้าที่นั่นจึงทำให้เราได้ยินคำบ่นจากประชาชนอยู่บ่อยๆว่าการไปติดต่อราชการแต่ละครั้งมันแทบจะเป็นการคุกเข่าอ้อนวอนขอความช่วยเหลือไปแล้ว